สวัสดีครับพี่น้อง เอามื้อนี้กะ ออกไล่นะครับ ดูเลยครับฝนตกครับผม ไม้งามๆครับ ปัญหาขึ้นน้ำขึ้นดันครับบัดนี้ นี่ครับห้อยผมใส่ครับ ใส่ทางยางเก่าๆครับมีห้อยทางยางอยู่ พอน้ำเบียดขึ้นมา มันน่าจะมีตัวพันนะครับ เพราะว่า หนูหนายางตามคันแท่ครับคันหน้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่มีตัวบ่ครับ เห็นห้อยขวดอยู่ ห้อยหู้ห้อยหยังเก่าๆ แต่ว่ามั่นใจว่าที่มีตัวละ มันได้ก็ได้ใส่ไปครับเพราะว่า มันน่าจะมีตัวครับนี่ห้อยห้อยขุดครับ ไม่รู้ว่าขุดเมื่อไรครับนี่ แต่ว่าหญ้ามันตายใหม่ๆอยู่ มันใส่ไปแถวๆนี้แหละครับเพราะว่า น้ำมันดันก็ได้ใส่เบียดเบียดฟังไป อ่ะผมหาใส่ครับบัดนี้ เสียบใส่ใส่น้อยครับนี่ครับประมาณนี้แหละแถวนี้ละ นี่ครับแถวเพิ่นขดทู่นี่แหละเดี๋ยวเพิ่นจะได้กินน้ำหอมเดี๋ยวเพิ่นนับตามหาเองครับ อ่ะนี่นะครับ หมายประมาณนี้นะครับ อ่ะจังได้กับมื้ออื่นเช้ากะ มาถ่ายไว้นั่นกันครับผมนี่ไม่ตัวบ่ โอเคครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะมื้อนี้กะพาพี่น้องมาหยัง
ไอ้น้อบ้านเนี่ย
พาพี่น้องมาหยังมื้อนี้
พาพี่น้องมายามหนูได้อบัด
มายามหนูยามหยังครับผม ใส่ลงไปวัน หลังจากว่านฝนตก เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนไป ใส่ไปใส่บ่ ใส่หลังอันนี้เดี๋ยวเราจะแล้ว ใส่หลังเดียวทนๆเลยดิเพราะว่าหาห้อยกัดบ่พอไหม หาห้อยหนูบ่พอ มันเป็นไม่ตัวมันหยังบ่พี่น้อง มันมีมันซิมอยู่สิ เออ
เสีย
ด้วงเสียไปไหนโจ้ด้วงเสียโจ้ นี่แม่ปักนี่ไหม
นี่คือห้อยตีนหลายแท้
โอ้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้นี่ครับเจอเข่าอีหลีป่ะ ใส่อันเดียวเข่าเสยมัน <laughs> โอ้
โอ้
นี่เสียของเลยว่าใส่อันเดียวหนึ่งวะ เอา
น้ำมันขึ้นทั้ง
นี่ไหมใส่นี่ไหมใส่มุงเดียวอันนี้ไหมใส่มุงนี้ไหมเพียลากก็เพีย เขาบ่มั่นใจเพราะเขาบ่เห็นหูไหม
หนูแม่ครับพี่น้อง
อืม กันมีหูผมนี่ใส่ลายอันดู อันนี้เห็นต้องให้หนูต้องขาว เอาเต็มแรกแห้งมันมานะครับ แต่กันต่อครับผมบัดนี้ ใส่ห่างกันจังไหนครับ พยายามหนูกันต่อครับน้ำขึ้นพี่น้องบ่เนี่ย โอ้ยเป็นจังไงต้องบ่เนี่ย ใส่ไปใส่ละ วันใส่แถวนี้ก็อันหนึ่งนะ อุ้ย
โอ้น้ำที่เกิดครับ
น้ำขึ้น หาดวงพ่อว่าเล่ามาเนี่ยไหมใช่ละพี่น้องดวงไข่เดียวล่ะ อืม ไฟใช่ไปใช่อ่ะ นี่หมาอยู่ดิ โอ้ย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 พี่พี่ก็ละมอง หลังจากฝนตกว่านี่น้ำขึ้น ไม่พูดนะครับไหลจนจนหมด
ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกหนักนะครับจนต้อง ใส่น้ำขอบ ทันเทเอา ทันทีที่ใส่น้ำร่องน้ำ มันใส่ร่องน้ำก็ท่วมหมดแล้วครับ มันภาพบรรยากาศได้มาทราบครับกับทุ่งนา ป่าเขา อืมใช่ละ อ๋อนี่เจอแล้วครับ มันจะมีตัวบ่
อืม
น้ำดันขึ้นครับ หนูนางโอ้ยดิ่งเลยครับยืนตรงแนวเลย โป๊ะเดี๋ยวมาด้วย อืม อืมครับจากน้ำแห้งๆครับ จากคลองแห้งมีน้ำ เขาให้หน้าอีกมาเนี่ย ไปกันต่อครับอยู่ในระดวงผมอ่ะ ใส่ไปหลงเลยบัดเนี่ย หลงมองใส่เลย อืมเห็นไหมเป็นตาใส่ข้างในครับ มันย่านน้ำมาไหล ก็เลยเป็นเวียนใส่
เขาเขาเจ้าคือเป็นจั่งซี้
เขาเป็นเขาดีดเขาเด้งขึ้นเนี่ย อืมคุณดูเป็นตาใส่ป่ะหนูไง โอ้ตัวนี้หลังนึงครับพี่น้องมันมีตัวป่ะเอ้าลมปองงอมก็พี่น้อง
ลองลองทั้งนี้
เอ้าเอาเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า
ฮะ เรียบร้อยดี
สีมันก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สวยหรูครับผม
มีตัวมีตัวเอา
ปั๊บปั๊บ
ตัวงามจังครับตัวหนึ่งเอาไว้รถแล้ว บ่ถือมากครับ ถือมากครับเกะกะเอาไว้รถเลย
ใส่สวย
หลังหนึ่งก็หนี โอ้หลังนี้บ่เข่าด้วยป่ะ ทางเที่ยวที่งามไหม น้ำดันเป็นว่า
มันไม่ใส่ตัวนี้
ระวังหนีบดีมือเด้อ ไปทางคุณต้อมมัน อืมจะได้ดิ ฮะ ยกทงนี่สี่อัน ไปต่อครับผมพี่น้อง ทงนี่ก็เป็นเขาดิเขาเด้งหลายเถอะวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาใส่เนี่ยเขานี่บอก ใส่น้ำรองน้ำจ้ะมองได้แคบๆมองได้แคบๆที่มันเบียดเบียดเขาอะ
อืม
ย่ำใส่ยังสั่นละ ว่าหนูนี่ยางรองน้ำเพราะตรงตรงนี้เขามันหกเกิน ยางบ่ได้ดอกโอ้นี่นี่แต่ว่าหมาหลายทงเนี่ย เอาอยู่ยามหลังนึงนะครับพี่น้อง แล้วหลังนึงที่นี่
อยู่นะ
โอ้ยน้ำ มีตัวผมบ่ เสร็จดวงโอ้ดิ่งอยู่ตัว ตรงนิ่งครับผม
งาม
งั้นเนี่ย เขาคิดว่ามันทางเชื่อมนี่แหละเนี่ยเป็นแปลนเนี่ย
โอ้นี่
อืม นี่แหละคือ น้ำมันมาปุ๊บมันเปลี่ยนทางยางมาเนี่ย น้ำแห้งๆเนี่ยโอเคอยู่ ไปยางมันต่อพี่น้องอีกไม้หนึ่งครับ อีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ตอนที่แล้ว ใส่หกอันได้สี่ตัวผมได้มาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ มันกี่มีตัววะโอ้ ต้องเศร้ากัดวะ โอ้ย ได้แล้วเนาะ
บ่ได้จังได๋มาหาหนู
อืม อึ๊บโอ้ยโอ้ยจบ
หนึ่งหมายครับหมายแรก
ไปไปเบิ่งเขาไปเบิ่งเลย อึ๊บใส่รองเท้ากัน เป็นยังไงบุ โอ้ยืนตรงเลยป่ะพี่น้องเลย ตรงเหนียว
ยืนตรงแนวครับ
ง่ายเลยครับวันนี้ ตัดขันเวลานิดนึงเพราะว่า มันจะเดินไกลมันจะคลิปมันจะยาว
เกี่ยวเขาแล้วกับมอตะกันสั้นตอกแล้วพี่น้อง
เกี่ยวเขาเดียว สั่นต่อกัน โอ้ เอามีตัวอยู่เว้ย ไม่ ได้อย่างงี้ค่อยมามันค่อยมาตกใจหมด
เออ
เรียบร้อยดีครับ เออ
อ้าว
ของงามอยู่ครับ
มาแล้วครับหนึ่ง
มันใหญ่ก็โอเคครับโอ้ยตัวใหญ่ตัวตัวนี้
เนี่ยอยู่ครับพี่น้อง
ไปต่อครับผม
ใส่กำลังสวยๆนี่นะ สองนาทีตัดสองนาทีตัด
ประมาณนี้แหละ สองนาทีสามนาทีเพื่อที่มันคลิปมันยาวเกินไปเท่ากับ ก็ ตัดออก เอา ย่านน้ำหมาล่องก่อนบ่
เป็นตรงนี้อยู่ตอนนี้แห้งดีกว่า
ฮะ ใช่หรอมึงใช่อะ อืม โอ้ยตัวหนูแม่ มาจังได้อีกบักลาไอ้บ้านเนี่ย โอ้ยเสียของเลยครับ เสียหัวเลย <laughs> โอ้ยว่ามันหนูท้องขาวพี่น้องหนูพุกน้อย มันดูตัวหนูแม่ มันเข้าไปไกลจังไหน
อยากกินคือกันพี่ข้าว
โอ้ยเนาะ <laughs> รุ่นแม่เริ่มเบิดนะครับรุ่นลูกเริ่มออกมาหากินแล้วบัดเนี่ย เอาผู้เฒ่า
แล้วนี่มันมี
อืม
ปวดหูอยู่เนี่ย
กล้องผมเริ่มร่วนเลยพี่น้องวันนี้เอา ถ่ายเป็นไรเลยครับผมจำเตรียมตี ลองนี่ดู เอาหลังนี่ก็หัวซักมาเนี่ยเอา หัวซักมองกูพี่น้องวันนี้มีตัวบ้างเอา เรียบร้อยดี นี่ เอาหนูใส่กลางๆครับมาเนี่ย
นี่มันต้องเป็นจังซี่
ตรงตัวแบบนี้ไหมครับตัวมันเกียมไม่บ่ไหว
ต้องรุ่นแบบนี้ อื
เอามาแล้วครับ
ม
ยังมีความหมานอยู่
แน่นอนนะ
โอ้ พี่นามันจะได้ใส่บ่ละมองเนี่ย
ลักษณะคือจังน้ำสิมาอยู่บ่เศร้า
เนี่ยมองตรงเนี่ย ขันฝนตกแห้งเขามานี่เด้อ ปลาสลิดขึ้นนี่หมดเลยปลาสลิดปลาเข็ง
อืม
เขาเคยมาพอทีหนึ่งปื๊ดเป็นแพร่หลัง ใช่ละใช่ละใช่ละพี่น้องบ่เนี่ยเอา อืมเอาไหม เอาไง อึ๊บ มาที่ใช่ปะ อ๋อ เมียนบ่ละโจ หาเบิ่งหมายเด้อ เอานี่หลังหนึ่งครับเจอแล้ว รักษาไว้ครับการหาอยู่หากิน หาหนูหาปูหาปลา นี่มันจะมีตัวไหม ไหนปะ ไม่เจอปะ อืม ชิบหายแล้วมันก็เล่นดวงสิป่ะนี่ มันก็มาเข่านาปะ โอ้หนูเล่นดวงพี่น้อง มันก็มาเข่านาปะ
ไม่ให้มันตะกุยอย่างนี้
เออ โอ้ยหาขวเอ้ย เสียของเลยครับ
โอ้ มันมันมันบ่เข้าข้างหน้าเด้นี่
เขาปะให้เขาปะ
ห้อยเข้าอยู่เด้อล่ะพี่น้อง
มันเขามันก็บ่ดึง โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกัน ไปอีกสี่หลังพี่น้อง เดี๋ยวลงกันอีกสี่หลังจักหลังดวงพอสิไป สิบละเลยอีกสี่หลังพี่น้อง เป็นลุ้นน้ำกัน เมื่อกี้เขาเอาหมายป่าวะ โอ้ ยืนตรงเลย มามาแล้วตัวนี้ไหม ดวงนี้ดวงเก้าดวงไม่สลับปนเปกัน พอบัดซุ่มมึงเขาขอซื้อไปมาขอซื้อเอาข้าน มาขอซื้อเอาข้านหนูก็มีพี่น้อง เห็นถือหนูหลายปุ๊บมาขอซื้อหดดวง ซื้อทั้งหนูซื้อทั้งดวงมานะ ก็เลยขายไปครับ ขายไปเอาละ ร้อยแปดสิบบาททั้งหนูทั้งดวง แบ่งไปกันไป เอาเบิ่งอันนี้ดูพี่น้องมัน โอ้ยืดตรงแนวอีกแล้ว ออกมาเลยวะ
ฟังข้างนี้ หนูมันไปห้อมทั้งฝุ่นเนาะ
มันไม่หนู เนียน ใส่ละดวงมาเลย อีกสองอันครับพี่น้อง โอ้นี่เจอแล้ว ก็ใส่จอกกันเถอะวะ ของใส่เองหลงเอง ชิบหายแล้ว ไม่หนูสัตว์ดวงข่อย มันมาซอยกันได้เดียวเนี่ย โอ้ย พี่น้องห้อยกัดมุนเลยพอละ ไม่ง มันจ่วมันสัตว์ดวงเขาอ่ะ
โอ้
ขาดแอบเลย
แน่นอนจ้ะ
แสดงว่าหนูถือได้นี่
อืม
ตายป่ะวะ มันจะมีตัวตายกับ มันลากกันหนีติวะ อืม แม่งผาดเลยพี่น้อง
ห้อยไปเจน่ะ
ฮะ
ห้อย
เมียนห้อยมันแทะ มาซอยกันเถอะครับห้อยกัดยางผมอ่ะ พูดอะไรมันนี่เละไป แม่งมันลากกันหนีติวะ โอ้ยอย่างวะ ปะตัวปะตัวก็ฉลาดแท้ มันกัดยางขาดซีหาคอนพี่น้องกูเลย เฮีย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เดี๋ยวมึงโดนอีก อีกหลังนึงครับพี่น้อง ปาดโธ่ ก็ฉลาดเกิน ตัวหนึ่งติดตอนนี้ตัวหนึ่งน่าจะติดติดแล้วก็ห้อง ห้องมันซอยกันป่ะเนี่ย เงี้ยบ่ตัวบ่า เนียนห้อยกัด อ๋ออีกหลังนึงพี่น้อง หลุดน้ำกันครับ จะไปสุดยอดน้ำกัน โอ้ย โอ้บัดหลังนี่บดว่ามาเข่ามึงเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเถอะ ไปสรุปยอดกันแล้วพี่น้องวันนี้หลังนี่บ่มาเข่าบ่มาไข่เลย
ทั้งหมดดวงจากตัว
ใส่ดวงสิบสี่หลัง อ่ะมื้อนี้ก็สรุปยอดกันครับพี่น้อง พลาดไปสองตัวครับ กัด กัดดวงกัดยางขาดกับอันหนึ่ง
อืม
ขึ้นปีนดวงครับบ่ลงบ่ลัน สาเหตุพอแล้วครับเจอเราได้ไปแก้ไหมครับตัวนี้ อ่ะพอได้อยู่ได้กินครับผมกับ
ครับผม
พานโจ มียังได้บอกปะ
ก็เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ครับตัวนี้ครับ
อืม
มีอยู่สอง
พลาดเลยครับพลาดเลย
พลาดสองครับผม
ไม่น่าจะพลาดเลยนะครับ จะได้กับฝากกันกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
มื้อนี้ผมพลาดไปสองตัวครับว่าเป็นหยังกะ ถือว่าเป็นบทเรียนครับที่ว่าเจ้าของ บ่ เสร็จดวง ตัวที่มันรันยากครับมันรันยากอันหนึงอาจจะได้กะ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ้มหนาวัง
ผม
กับ โจโจ้
ผู้เวียง
ผู้เวียงครับผมนั่นเองกะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม
เป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม